Where to?
ประเด็น เอส เอ็ม เอส ถามว่า Bang on Tour ทริปนี้เนี่ยมีชื่อตอนว่าอะไรนะครับ พิมพ์ ดับเบิลยู ที เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งที่ สี่สองสี่สองแปดสี่เก้า นั่นเองนะครับหนึ่งผู้โชคดี รับไปเลยเสื้อยืดจาก BANGCHANNEL นั่นเอง
อยู่มุมขวาเมื่อกี้
ตอนนี้นะครับพี่บอลนะครับและคุณป้าได้ขอแมงมุมหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงติดตามครับ
อะไรอะลูกโป่ง
มันเป็นเหมือนกับดึงคนอะ
ยังอยู่กับ Bang Channel on Tour ตอนหยุดเทอมไม่หยุดเรียนนั่นเองนะฮะตอนนี้มาอยู่กับฐานที่สามแล้วนะครับใช้ฐานชื่อว่าแมงมุมอุ้มไข่นั่นเองนะครับคือกติกาง่ายมากๆคือ
ให้ดึงดึงประคอง เดินไปบนเชือกอะ เหมือนเกมที่มัน ผูกเอว อุ้มไข่อะแต่นี่เป็นคน
เลือกตัวแทนมาแต่ละสีหนึ่งคนนะครับมาเป็นแมงมุมนะครับ แล้วคนอื่นเนี่ยในทีมจะต้องเป็นขา โดยที่แมงมุมเนี่ยจะอุ้มอุ้มลูกโป่งน้ำไว้นะครับ เพื่อขนไปยังฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ ถ้าลูกโป่งตกหรือว่าตัวตัวเองตกเนี่ยต้องมาเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเดินตรงพื้นง่ายไปครับ ต้องเดินบนเชือกอันนี้นะครับ โดยที่คนอื่นจะต้องพยุงตัวไว้อย่างนี้นะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าหนูนาทำได้ไหม
ขาสั่นต่างหากเลย
ฐานนี้กลุ่มไวเละ กับเอียงซ้ายเอียงขวา
ตอนนี้นะครับหนูนากำลังเอาไข่ลูกที่สองแล้วนะครับ
แบบฮามาก จะล้มจะล้ม ไม่รู้มีคนถ่ายไหมวะ
โต๊ะโต๊ะ คือฐานนี้นะครับเราจะจับเวลาทั้งหมดสามนาทีนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยหนูนามีลูกที่สามแล้วนะครับสามนาทีจะทำได้กี่ลูก เราไปคอยดูครับไม่ว่าได้สามลูกแน่นอนนะครับหนูนาเก่งมากครับ
ยิ่งหอมกว่ามันก็อยากจะรู้แก้มเธอขนาดไหนอยู่ห่างจะได้กลิ่นมันจนได้ใจคงอยากจะขอไปเธอมากกว่านี้ใครจะมา
โอ้โห
ใครจะดอมดมฉันไม่สน
ได้ทั้งหมดกี่ลูกครับหนูนา
มันคือฟางเส้นสุดท้ายของหนูนะพี่
สุดยอดไปเลย
ใช่แล้วค่ะ ได้ไปสามลูกค่ะ
สามลูกสามนาทีเย้ นาวครับ เมื่อกี้นะครับ คือระหว่างที่หนูนากำลังเล่นแมงมุมนะ อุ้มแมงมุมอุ้มไข่อยู่นะครับ
ไข่
คุณไปหาขโมยน้ำมา
ใช่
หาขโมยน้ำเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ว่ามันจะมีเอ่อเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นแบบตอไม้ครับแต่ว่าทำด้วยปูน
ครับ ครับผม
ครับผม
ต่อไม้ปลอม
ตอไม้ปลอมประมาณนั้นนะฮะ
ครับต่อไม้ปลอม
ก็คือ เราจะต้องเดินซิกแซกไปครับคือเป็นตอไม้ขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ใช่ไหมฮะเราต้องเดินหนึ่งสองสามสี่นะครับ
ครับ
แล้วเราก็ต้องบรรทุกน้ำไป เออนะฮะแล้วถ้วยที่เราตักน้ำขึ้นมา
น้ำรั่ว
เป็นรูรอบถ้วยเลยครับ ครับผม ครับไม่ได้รูเดียวนะครับ แถวละหกรู
แล้วละหกรู
แถวละหกรูครับผมก็ต้องอุ้มกันไป
ครับผม
ค่อยๆอุ้มกันไปค่อยๆเดินกันไป
ค่อยๆไปเรื่อยๆ ครับผม
แล้วมันก็จะมีคะแนนห้าสิบร้อยร้อยห้าสิบไล่ขึ้นไปไอ้ทีมผมทำได้ดีมาก
อ๋อ ครับ เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบคะแนน
ไปเลยครับ น้อยสุด
อ่ะมันก็โหมันยากจริงมันยากจริงแล้ว
ยากจริงยากจริง
บริเวณนั้นเนี่ยเป็นโคลนฮะลื่นมากลื่นมากต้องเดินดีๆคือถ้าเดินไม่ดีเนี่ยอาจจะหัวทิ่มได้
ลื่นมาก ครับ หัวทิ่มได้เลยนะครับครับแล้วฐานนี้เป็นไง
ครับผม แมงมุมอุ้มไข่คือผมว่าที่คิดตรงตรงคนที่เป็นแมงมุมเนี่ยครับคือเขาจะมองกล้องตัวเล็กนิดนึง
การโยกการโยก
อ๋ อใช่การ
การโยก
การโยกนะฮะและดูสีผมด้วยนะครับผมก็หญิงล้วน
ครับ ครับผม
ครับผมเยี่ยมเลย
ไม่ธรรมดาอย่างน้อยอวยพรให้นาวก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราต้องไปดูหนูนานะครับ
อ้าว
อ่า
ทำไมอ่ะ
จริงๆการเป็นพิธีกรการทำงานทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าหนูนานานๆมาทีทุกคนต้องเป็นฝ่ายพิเศษของเรา
อ้าว เหรอครับ
ครับผม
ไปยังอ่ะ
ไปแล้ว
ไปด้วย
เธอไม่ใช่ดอกไม้หรอกแต่ไม่ใช่ก็เหมือนอยู่เป็นอะไรไม่รู้ฉันอยากเป็นแมลง บินไม่
ฐานเนี้ยฐานออยอ่ะ
อยู่ใกล้ๆเธอคนอะไรไม่รู้เย้ายวน
เนี่ยแหละ
แรงใครจะมาตอมใครจะดอมดมฉันไม่สน
มันเดินยากเหอะแบบว่าลื่นก็ลื่นอะ
มันจะเป็นไงมันก็เป็น
โอ๊ตตอนนี้ถึงเวลาของคุณแล้วครับคุณได้เวลาเกทับคุณนาวแล้วนะครับเมื่อกี้ในฐานที่สองเนี่ยเขานำคุณไปแต่ว่าฐานนี้เนี่ยคุณชนะเขาขาดลอยมากๆเขาได้แค่ห้าสิบคะแนนครับ
จริงเหรอ
ครับพูดอะไรถึงคุณนาวหน่อย
ก็อย่างนี้แหละพี่คนเราอ่ะเวลาจริงจังอ่ะมัน
คะแนนในฐานที่สี่นะครับขโมยน้ำนั่นเองนะครับทีมนาวเนี่ยทีมสีส้มเนี่ยได้ไปห้าสิบคะแนนนะครับทีมโต๊ดได้ไปหนึ่งร้อยสามสิบคะแนนซึ่งหนูนาทีมสุดท้ายที่เล่นไปได้หนึ่งร้อยสามสิบคะแนนเท่ากันนะครับซึ่งจะต้องไปวัดผลกันที่ฐานแมงมุมอุ้มไข่นะครับว่าใครจะได้เยอะกว่าใครซึ่งหนูนาทำไปแล้วสามนะครับไม่รู้ว่าทีมอื่นจะได้เยอะกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับอย่าลืมคุยกับนาวนะครับว่าเกมนี้เขาจะได้เท่าไหร่นะครับ นาว
ครับ
เกมนี้ได้อะไร
เกมนี้เหรอครับ
ครับ
ได้ไปสองร้อยกว่าลูก สามที
คนที่กี่ลูกเอง
แล้วพอครบลูกที่สองร้อยพอดี ตื่น สองลูกสองลูก
สองลูก
สองลูก
สองลูกทำไม
สองลูกผมว่านี่ก็เก่งแล้วสองลูกอะ
ล่วงล่วงไหมล่วงไหม
ล่วงรอบแรกคือให้น้องผู้หญิง
คือคือน้องเขาเดินอยู่ที่คุณคุณดึงหลังเขาอะ
อ๋ออ๋อ ไม่ใช่คือคือน้อง
แรงไม่ค่อยมี
ตัวเล็กไงได้เปรียบ
คือน้องเขาจะเอ็นไปข้างหน้าตลอดเลย
กลุ่มออยเอาหัวหน้าทีมเลย <laughs> ตัวใหญ่มากอะ
ผมก็ผมอยู่ข้างหลัง ต้องดึงพอผมดึงมาน้องก็เงิบไงเงิบเออเงิบเงิบ
เงียบ อ่าเออ
เอาเอาเอา
มันเนี่ย balance ไม่ถูกเลย
อะไร
ต้องดึงไม่ให้ร่วงอะถ้าร่วงก็ต้องไปเริ่มใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำแบบ ขโมยน้ำเนี่ยสีฟ้าเขาได้เท่าไหร่
เฮ้ย ลูกนี้ เขาจับเขายอมแบบ
เนี่ย
เอาเอา หนูนาเอาตัวหนูนาเอาตัวจุ่มลงไปในถังแล้วบิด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 น้ำเต็มน้ำเต็มขวดเลยสามร้อยกว่าขวดเอาสวัสดีครับ
ตัวตัวจุ่มบ้านเลยตัวแห้งเชียวเนี่ย
ลูกลูกทีมเขานี่ปากมันกันใหญ่เลยนะครับ
ทำไมฮะ
อมทวน
อ่า มันล่วงมันล่วงมันล่วงไอ้โฟนล่วง
ไอ้ฟอน ไปดูฟอนกันครับว่าฟอนจะล่วงไหมครับ
เนี่ยดึงอยู่เนี่ยแบบจะล่วงจะล่วงหลายทีแล้ว มันเดี๋ยวมันเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลัง
เออหัวหน้าทีมเขาเป็นแมงมุมหมดไม่เป็นครับมะนาวครับ
คือนี่ครับถ้าเป็นก็เป็นอย่างนี้ไงครับ
ชัดเลยครับ
คือเนี่ยน้ำหนักตัวมันเยอะเห็นไหมฮะ
ครับผม
พอน้ำหนักตัวมันเยอะคนอ่ะก็แบบว่าดึงไม่ไม่ balance ไงครับคือพอไม่
ครับผม
balance ปุ๊บมันก็จะร่วงร่วงตลอดเวลา
ก็เอาคนตัวเล็ก
และดูน้องโฟนนะฮะ
จะแกล้งกันเนี่ย
รีบไปไหน
แบบดึง
รีบไปตามหรือไง
จับไปจับมา
ดูอ้อดู
โลภมากลาภหายนะครับรีบมากไม่ถึงนั่นเองนะครับ
ก็เอาตัวเล็ก
สองนาทีผ่านโฟร์ได้ไปหนึ่งลูกครับ
ไม่รู้เขายวนใจแรงใคร
เหี้ยแบบ
ใครจะยอมลงฉันไม่สน
จะล่วงจะล่วงแบบ
ให้ชื่นใจมันจะเป็นไงมันก็เป็นกันฉันจะขอบินเข้าใส่ เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอม ฉันยังต้องยอมเธอหอม
ทั้งหมดนะครับในฐานที่สามเนี่ยกลุ่มหนูนาได้ไปสามลูกนั่นเองนะครับกลุ่มโฟร์ได้ไปสามลูกและกลุ่มมะนาวปากดีไว้เยอะครับได้ไปแค่สองลูกเท่านั้นเอง ครับผมก็จบลงมาแล้วนะครับกิจกรรมทั้งหมดสี่ฐานนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยกลับมาลุ้นกันว่าใครจะได้คะแนนเท่าไหร่บ้างนะครับและมีกิจกรรมดีๆรออยู่ในช่วงที่สี่แน่นอนนะครับช่วงนี้พักกันก่อนครับ